ช่วงเซียนพารวย สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับท่านผู้ชมครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรตอนนี้เราใช้เวลามาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้ว ท่านที่ชมรายการอยู่เราคิดว่าบางเรื่อง ภาพที่ท่านเห็นออกไปเสียงที่ได้ยินจากเซียนเกษตรที่เราไปค้นหากันมา เขาพูดถึงปัญหาต่างๆที่เจอเจอมานำพาไปสู่การแก้ปัญหาโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร สิ่งที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งนั่นคือดินที่ฟื้นกลับคืนสู่สภาพ และทำให้พืชผลทางการเกษตรเขาเจริญเติบโตกลับขึ้นมาได้ ท่านชมแล้วคิดอย่างไรครับ หากมีคำถามใดๆที่ต้องการจะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะถามบางเรื่องที่มันนอกเหนือจากรายการที่ท่านชมไป ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ call center ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะครับ และสิ่งที่ท่านได้รับนั้นลองเอากลับไปปรับใช้ เมื่อดีแล้วไปบอกต่อนั่นคือการขยายผล หากวันนี้ท่านที่เพิ่งเกษียณราชการ หรือท่านต้องการจะสร้างงานสร้างอาชีพด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร เพียงหนึ่งศูนย์หนึ่งตำบลเท่านั้นนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ที่หน้าจอท่านโทรศัพท์กลับเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียด ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ท่านสามารถไปแนะนำบอกต่อกับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องวงวานอาจจะอยู่ในต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัด หนึ่งศูนย์หนึ่งตำบลตอกย้ำโทรก่อนรวยก่อนครับและท่านที่ต้องการจะดูแลเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันโดยไม่ต้องการจะเดินทางออกต่างจังหวัด ท่านก็สามารถที่จะติดต่อกลับเข้ามาได้เช่นเดียวกันและสอบถามกันดูนะครับว่าถ้าเราจะสมัครเป็นผู้จัดการจังหวัดเพื่อดูแลภาคการเกษตรในจังหวัดของท่านนั้นต้องทำอย่างไร หนึ่งจังหวัดหนึ่งท่านเช่นเดียวกันติดต่อกลับเข้ามานะครับรีบก่อนเลยแล้วท่านจะได้โอกาสนั้นรวมถึงเวลานี้กับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรนะครับกระสอบห้ากิโลกรัมแบบนี้ เราบอกว่า ใครต้องการนำเอาไปทดสอบทดลองใช้ หรืออยากจะไปลองดูซิว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่าที่บอกไม่มีดินไม่มีเคมีผสมและทำทำให้ ดินนั้นฟื้นฟูกลับมาสู่สถานภาพที่ทำให้มีไส้เดือนดินและการเพาะปลูกนั้นดีขึ้นจริงหรือไม่จริงพิสูจน์กันได้ด้วยปุ๋ยขนาดห้ากิโลกรัมติดต่อหาซื้อได้ตามสหกรณ์ทั่วประเทศที่ใกล้บ้านท่านรวมถึงศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตรามังกรที่เรารับสมัครอยู่เวลานี้จะเห็นป้ายตราปลามังกรแบบนี้เดินเข้าไป หรือถ้าง่ายกว่านั้นครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับท่านสามารถโทรศัพท์กลับเข้ามาได้เช่นเดียวกัน และตรงนี้แหละครับคือโอกาสทองของท่านแล้วล่ะ เอาละครับกับรายการเซียนเกษตรเวลาหมดหมดเวลาแล้วขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการอย่าลืมนะครับชมเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงขอบคุณอีกครั้งขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ